อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับได้ พูดถึงความโดดเด่นของท่านศาสดานูฮฺอะลัยฮิสสลาม ในตอนแรกที่เรากล่าวถึงคุณสมบัติไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะขอกล่าวถึงคุณสมบัติของกลุ่มชนที่ท่านนบีนูฮฺได้รับหน้าที่ไปเผยแพร่สัจธรรม ดังที่ quran นั้นได้กล่าวถึงคุณสมบัติของกลุ่มชนนบีนูฮฺไว้ดังนี้นะครับ หนึ่งเป็นผู้บูชาเจเวตหากพิจารณาจาก quran และรายงานทางประวัติศาสตร์ จะพบว่าในสมัยของนบีนูฮฺ การบูชารูปปั้นเป็นความเชื่อหลักๆของกลุ่มชนในสมัยนั้นเลยนะครับ พวกเขาสร้างรูปจำลองพระเจ้า และตั้งว่าเป็นพระเจ้าขึ้นมา นำสิ่งดังกล่าวมาบูชากราบไหว้ และให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับรูปปั้นเหล่านั้น และกลุ่มชนเหล่านั้นก็ได้ปฏิเสธนะครับการเรียกร้องศรัทธาพระเจ้าองค์เดียวของท่านนบีนูฮฺอะลัยฮิสสลามอย่างสิ้นเชิง quran กล่าวถึงกลุ่มชนดังกล่าวนั้นไว้ในซูเราะห์นูฮฺ องค์การที่ ยี่สิบสาม ซึ่งมีใจความว่า และพวกเขาได้กล่าวว่าพวกท่านอย่าได้ทอดทิ้งพระเจ้าทั้งหลายของพวกท่านเป็นอันขาด พวกท่านอย่าได้ทอดทิ้งวัดและสุวะและยากูสและยาอุและนัสเป็นอันขาด เอาละครับพร้อมที่จะฟังกันต่อไหมครับในการบรรยายอิสลาม ในข้อที่สองนั่นก็เป็นกลุ่มชนที่โง่เขลาและดื้อด้าน ในความโง่เขลาและความดื้อด้านนั้นได้ฝังรากลึกอยู่นะครับในกลุ่มชนของท่านนบีนูฮฺอะลัยฮิสสลาม จนถึงขนาดที่ว่าพวกเขาไม่ยอมรับตรรกะและการเรียกร้องไปสู่สัจธรรมที่ท่านนบีนูฮฺนั้นนำมาแสดงให้พวกเขาได้เห็น พวกเขาไม่รับฟังคำเรียกร้องไปสู่ความยุติธรรม พวกเขามองว่านบีนูฮฺนั้นเสียสติเป็นคนบ้า quran ได้กล่าวถึงประเด็นนี้นะครับ โดยยกคำกล่าวของท่านนบีนูฮฺไว้ในซูเราะห์นูฮฺองค์การที่เจ็ดซึ่งมีใจความดังนี้นะครับ และแท้จริงทุกครั้งที่ข้าพระองค์เรียกร้องเชิญชวนพวกเขา เพื่อที่พระองค์ท่านจะได้อภัยโทษแก่พวกเขา พวกเขาก็เอานิ้วอุดรูหูของพวกเขา และเอาเสื้อผ้าของพวกเขาคลุมโปง และพวกเขายังดื้อรั้น และหยิ่งยโส ด้วยความจองหอง นี่คือคำกล่าวที่ปรากฏในคัมภีร์ quran ซูเราะห์นูฮฺอายะห์ที่เจ็ดนะครับ ต่อมาในข้อที่สามสังคมที่เต็มไปด้วยการกดขี่ และความเสื่อมเสียในสังคมนะครับ กลุ่มชนที่ท่านนบีนูฮฺใช้ชีวิตอยู่ในสมัยนั้นเต็มไปด้วยการกดขี่และความเสื่อมเสีย จนถึงขนาดที่ท่านนบีนูฮฺเองไม่มีความหวังที่จะทำให้พวกเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ได้ ในคัมภีร์ quran ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ในซูเราะห์นูฮฺองค์การที่ยี่สิบหกถึงองค์การที่ยี่สิบเจ็ดมีใจความว่าและนูฮฺได้กล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าขอพระองค์ ทรงอย่าปล่อยให้พวกปฏิเสธศรัทธาหลงเหลืออยู่ในแผ่นดินนี้เลยเพราะแท้จริงหากพระองค์ทรงปล่อยให้พวกเขาหลงเหลืออยู่พวกเขาก็จะทำให้ปวงบ่าวของพระองค์หลงผิดและพวกเขาเหล่านั้นจะให้กำเนิดพวกเลวทรามและปฏิเสธศรัทธาเท่านั้นนี่คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ quran นะครับในซูเราะห์นูฮ์เอาละครับขอกินน้ำแป๊บนึงครับ มาต่อกันเลยนะครับในข้อที่สี่เป็นกลุ่มชนที่หลงไหลในอำนาจและทรัพย์สินนี่คือเรื่องราวบรรยายอิสลามนะครับเป็นคลิปวิดีโอยาวๆที่จะให้พี่น้องนั้นได้ฟังก่อนนอนทุกวัน เป็นความรู้เป็นสิ่งที่ muslim นั้นจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับในข้อที่สี่นั้นเป็นกลุ่มชนที่หลงไหลในอำนาจและทรัพย์สินกลุ่มชนของท่านนบีนูฮ์เป็นกลุ่มชนที่หลงไหล และเชื่อฟังผู้ที่มีอำนาจและคนที่ร่ำรวยเท่านั้นเพื่อให้ได้ทรัพย์สินมาครอบครองเพื่อให้ได้หน้าได้ตาประมาณนั้นนะครับพวกเขาใช้เล่ห์กลอุบายหลอกลวงกันอย่างน่ารังเกียจที่สุดในคัมภีร์ quran ได้กล่าวถึงประเด็นนี้นะครับจากคำพูดของท่านนบีนูฮ์เองไว้ในซูเราะห์นูฮ์โองการที่ยี่สิบเอ็ดถึงโองการที่ยี่สิบสองซึ่งมีใจความว่านูฮ์ได้กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ แท้จริงพวกเขา ได้ฝ่าฝืนข้าพระองค์ และเชื่อฟังผู้ที่มีทรัพย์สิน และลูกหลานของเขา ได้เพิ่มพูนอันใดแก่เขานอกจากการขาดทุนนี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนะครับส่วนต่อมาในข้อที่ห้ากลุ่มชนของนบีนูฮ์นั้นเป็นกลุ่มชนที่มีผู้ศรัทธาน้อยมากเลยครับความเสื่อมเสียและการปฏิเสธการมีพระเจ้าเพียงองค์เดียวถึงแม้จะมีให้เห็นทั่วไปในกลุ่มชนอื่นๆแต่ในกลุ่มชนของนบีนูฮ์เป็นสิ่งที่ฝังรากลึกจนยากที่จะแก้ไขได้ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษในการบูชารูปปั้นเจวิตต่างๆจนถึงขนาดที่ว่าท่านนบีนูฮ์นั้นได้ใช้เวลาในการเผยแพร่อิสลามถึงเก้าร้อยห้าสิบปีเป็นการเผยแพร่สัจธรรม ในสมัยนั้นและพี่น้องครับมาชาอัลลอฮ์มีเพียงแปดสิบคนเท่านั้นครับที่ตอบรับสัจธรรมของท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามและห้าประเด็นที่ผมกล่าวมานั้นก็คือคุณสมบัติเฉพาะของกลุ่มชนของท่านนบีนูฮ์นะครับมีรายงานหะดีษจากท่านนบีมูฮัมมัด ที่กล่าวเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าแท้จริงศาสดานูฮ์ ได้เผยแพร่เรียกร้องกลุ่มชนของตัวเองเป็นเวลาถึงเก้าร้อยห้าสิบปี และอัลเลาะห์ทรงกล่าวถึงคุณสมบัติของพวกเขาที่มีจำนวนผู้ศรัทธาน้อยมากและท่านนบีมูฮัมมัดกล่าวว่าพวกเขาไม่ได้ศรัทธาต่อนูฮ์เลยนอกจากคนจำนวนน้อยนิดเท่านั้นที่ศรัทธาต่อเขา มีคนปฏิบัติตามฉันตั้งแต่ฉันยังมีอายุน้อยจนกระทั่งฉันแก่ชราแต่ในขณะที่ไม่มีคนศรัทธาต่อนูฮ์เลยจนกระทั่งเขาชราภาพมีสายรายงาน จากท่านอิบนีอับบาสว่าท่านนบีมูฮัมมัดได้กล่าวว่าท่านศาสดานูฮ์อะลัยฮิสสลามนำสาวกเพียงแปดสิบคน ขึ้นเรือไปพร้อมกับท่านด้วยนะครับ quran กล่าวถึงประเด็นนี้ไว้ในซูเราะห์ฮูด โองการที่ ยี่สิบห้า ถึงโองการที่ ยี่สิบหก มีใจความว่า และโดยแน่นอนเราได้ส่งนูฮ์ไปยังกลุ่มชนของเขาโดยกล่าวว่า แท้จริงฉันเป็นผู้ตักเตือนอันแน่ชัดแก่พวกท่านแล้ว คือพวกท่านอย่าเคารพภักดีผู้ใดนอกจากอัลลอฮ์ แท้จริงฉันกลัวแทนพวกท่าน ถึงการลงโทษในวันอันเจ็บปวด ท่านนบีนูฮฺอะลัยฮิสสลามใช้ความพยายามทั้งกลางวันและกลางคืนในการเรียกร้องประชาชาติของท่านไปสู่ศาสนาอิสลามไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงและเข้าถึงแก่นแท้แห่งสัจธรรมในคัมภีร์ quran กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ในซูเราะห์นูฮ์ โองการที่ห้ามีใจความว่าเขากล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์แท้จริงข้าพระองค์ได้เรียกร้องเชิญชวนหมู่ชนของข้าพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน และในซูเราะห์นูฮ์ โองการที่แปดถึงโองการที่เก้าได้กล่าวไว้อีกว่า ครั้นแล้วข้าพระองค์ได้เรียกร้องเชิญชวนพวกเขาอย่างเปิดเผยแล้วข้าพระองค์ก็ได้ประกาศแก่พวกเขาอย่างเป็นทางการ อีกทั้งข้าพระองค์ยังได้บอกกล่าวแก่พวกเขาอย่างลับๆอีกด้วยซึ่งหมายถึงนบีนูฮ์ได้ทำการเผยแพร่สัจธรรมในการเผยแพร่การศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้นในทุกรูปแบบจริงๆครับท่านนบีนูฮ์นั้นทำทุกวิถีทางในการนำเสนอสัจธรรมและสร้างความเข้าใจให้แก่ประชาชนเพื่อนำพวกเขาไปสู่การเคารพภักดีพระเจ้าเพียงองค์เดียวคือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีนูฮ์ได้กล่าวถึงคุณลักษณะอันสูงส่งของพระเจ้ากล่าวถึงความโปรดปรานที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่มนุษย์โดยหวังว่าจะใช้โน้มน้าวพวกเขาไปสู่ความเชื่อในพระเจ้าเพียงองค์เดียว และละทิ้งปฏิเสธการศรัทธาต่อรูปปั้นต่างๆที่พวกเขาได้สร้างมันขึ้นมาในคัมภีร์ quran ได้กล่าวในซูเราะห์นูฮ์ โองการที่สิบถึงโองการที่สิบหกมีใจความว่าข้าพระองค์ได้กล่าวว่าพวกท่าน จงขออภัยโทษต่อพระเจ้าของพวกท่านเถิดเพราะแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยโทษอย่างแท้จริง พระองค์จะทรงหลั่งน้ำฝนอย่างมากมายแก่พวกท่าน และพระองค์จะทรงเพิ่มพูนทรัพย์สินและลูกหลานแก่พวกท่านและทรงทำให้มีสวนมากมายแก่พวกท่านและจะทรงทำให้มีลำน้ำมากมายแก่พวกท่านทำไมพวกท่านจึงไม่สำนึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์และโดยแน่นอนพระองค์ทรงสร้างพวกท่านตามลำดับขั้นตอนพวกเจ้าไม่เห็นดอกหรือว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ดเป็นชั้นๆอย่างไรและทรงทำให้ดวงจันทร์ในชั้นฟ้าเหล่านั้นมีแสงสว่างและทรงทำให้ดวงอาทิตย์มีแสงจ้านี่คือสิ่งที่ปรากฏในคัมภีร์ quran ซูเราะห์นูฮ์โองการที่สิบถึงโองการที่สิบหก
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله.